สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao วันนี้ผมซื้ออุปกรณ์เพิ่มพอร์ต ยู เอส บี USB สอง นะครับ มันมีอยู่ สี่ พอร์ต ก็คือมันจะเป็น เก้า pin นะครับ หรือ 10Pin เนี่ย แต่ใช้จริงๆประมาณ แปด pin เท่านั้นเอง จะเรียกว่า 9Pin นะครับผม หนึ่ง หนึ่งหัว หนึ่งแจ็คเนี่ย ก็แยกได้เป็น สอง นะครับ เป็น สอง USB Port ตัวนี้ใช้กับคอมพิวเตอร์ PC ที่เป็นเดสก์ท็อปนะครับ เราต้องหาช่องของตัวเมนบอร์ดให้เจอก่อนว่ามีช่องเหลือไหม เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าเราจะค้นหาช่อง USB Port ตัวนี้ที่เป็น 9Pin นะครับ ว่ามีอยู่ไหมยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao วันนี้ผมจะมาเริ่มต้นนะครับ มาดูกันนะครับว่าวิธีการเพิ่ม USB สองจุดศูนย์ นะครับ เป็น Bracket นะครับ ด้านหลังเคสคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป ผมเพิ่มแบบ สี่ ช่องนะครับ เราจะเพิ่มกันยังไง เดี๋ยวไปดูหน้าตากันก่อนดีไหม ผมจะให้ดูเว็บไซต์นะครับ ที่ผมซื้อมา มีขายอยู่หลายเว็บนะครับ ผมไปที่นี่ดีกว่านี่ keyword ของผมก็คือ USB สอง Bracket นะครับ แล้วก็ search ผมไปที่ Shopee นะครับ shopee dot com ใช้แอปมือถือ Shopee ก็ได้นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่นี่นี่ตัวที่ผมสนใจจะเป็นแบบนี้นะครับ มี สี่ ช่อง ยู เอส บี สี่ ช่อง มีสายด้านหลังอยู่ สอง เส้นนะครับ เท่าที่ผมดูราคาตอนนี้ราคามันลดลงกว่าที่ผมซื้ออีก แบบ สอง ช่องก็มีนะครับ สอง ช่องก็มี สามสิบสี่ บาท เนี่ยมีหลายราคาลองดูนะครับ อันไหนถูกเราก็ซื้อตามนั้น ถ้าต่างประเทศก็จากประเทศจีนก็จะรอประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะครับ ก็จะมาถึง นี่ ห้าสิบเก้า บาทครับ ผมคลิกไปให้ดูสักอันนะครับ ห้าสิบเก้า ก็ได้ มันจะเป็น 9Pin นะครับ หัวเนี่ยมันจะมี 9Pin สอง หัวนะครับ สีดำๆ ต่อแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สอง สี่ พอร์ต สำหรับเมนบอร์ดรุ่นเก่าก็จะมี ยู เอส บี สอง อยู่หลายพอร์ตอยู่เหมือนกันนะครับ ซื้อมาก็รอสักพักนะครับ ทีนี้เราก็ผมย้อนกลับมาที่ข้อมูลผมนะครับ แต่เราจะต้องรู้ก่อนว่าตัว เมนบอร์ด ซึ่งอยู่ในเคสคอมพิวเตอร์ของคอมพิวเตอร์เราเนี่ย คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะ ก็เรียกว่า PC นะ มีช่องให้ต่อไหม มีช่อง USB สอง ให้ต่อไหม ผมจะโหลดโปรแกรม Cpu-z นะ เพื่อดูเมนบอร์ดก่อนว่าเมนบอร์ดของเรา รุ่นไหนยี่ห้ออะไร ตรงนี้นะครับ ซี พี ยู ไอ ดี ดอท คอม นี่แหละ ก็จะมีเยอะแยะ เราจะมาที่นี่ Classic Version Setup English นะครับ ตรงนี้คลิก ผมกดดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ใดดี จริงๆผมเคยโหลดไว้แล้วเนี่ย โอเค ผมดาวน์โหลดไปแล้ว ผมเซฟอีกครั้งก็แล้วกันเนาะ ดาวน์โหลด แล้วก็กด Ctrl J ผมรันมันนะครับ กดรันนะครับ เพื่อติดตั้งเลย ติดตั้งไป ผมรันโปรแกรมตัวนี้นะครับ Cpu-z Cpu-Z ภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่าอย่างนี้นะ ก็จะรู้ว่าอุปกรณ์ในเครื่องเราคร่าวๆนะครับ ตัว ซี พี ยู ของเรา เป็นแบบไหนนะครับ ทำงานแบบไหน หน่วยความจำเท่าไหร่ เทคโนโลยีอะไร ดูเมนบอร์ดนี่นะครับ สำคัญตรงนี้นะครับ เมนบอร์ดของผมยี่ห้อ ASUSTeK รุ่นนะครับ โมเดลนะครับ ตรงตรงโมเดล Z นะครับ หรือไม่ภาษาอังกฤษ C แปดสิบเจ็ด ขีด A นะครับ Z แปดสิบเจ็ด ขีด A นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้เดี๋ยวผมลอง search ดูก็ได้นะ Z แปดเจ็ด ขีด A ดูซิ Z แปดเจ็ด ขีด A Manual ของเพื่อนๆ ของพี่ๆ น้องๆ นะครับ รุ่นไหนก็ให้ search รุ่นของตัวเองนะครับผม ผมลองคลิกดู asus dot com นี่นะครับ น่าจะใช่ ASUSTeK ถ้าช้า ช้าไหมอ๋อ เว็บเขามี delay เนาะ โอเค ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย เวอร์ชันแรกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ insert ตรงนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ขนาดมันจะเยอะหน่อยเนี่ย อันนี้เจ็ดเมกนะครับ เจ็ดเมก เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ อ๋อ นี่เป็นฝรั่งเศส ไม่ได้ เราต้องภาษาภาษาอังกฤษนะครับ นี่นี่นี่ English English นี่ครับ ตัวนี้แหละ ตัวนี้นะครับ บางครั้งมีหลายภาษาเรายังงงนะครับ ผมเขาแยกภาษามาให้ เราดาวน์โหลดภาษาอังกฤษก่อน กดดาวน์โหลด ผมขออนุญาต อ่ะ ดู ดูที่นี่เลยละกัน ปึ๊บ ปิดก่อน เราก็เปิดหน้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเจอไดอะแกรมนะครับ จนเจอไดอะแกรม อ่า นี่เนี่ย Mainboard layout นะครับ Motherboard layout นะครับ อ่า ซูมเข้าไปได้ไหม ขอซูมหน่อย ซูมหน่อย รุ่นของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เป็นแบบไหนลองซูมดูนะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเขาทำคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ มีไดอะแกรมให้เราดูแล้ว สังเกตดูนิดนึงครับเนี่ยบางบางรุ่นเนี่ยเขาบอกง่ายๆเนี่ย ยู เอส บี สิบสาม สิบสี่ ยู เอส บี สิบเอ็ด สิบสอง ถ้านับดูดีๆนะครับ นับเม็ดดำๆนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า 9 พิน ยู เอส บี เก้า พิน นะครับ ก็คือเป็น ยู เอส บี สอง ข้างๆนี้ก็เหมือนกันครับ ข้างนี้ด้วยเนี่ย รุ่นนี้บังเอิญว่าเป็นรุ่นที่ราคาแพงนิดนึง ก็จะมี ยู เอส บี สอง ถึง สาม สาม ชุดเนาะ จะเรียกว่า สาม ชุด ชุดหนึ่งสามารถต่อได้ สอง พอร์ต ก้อนหนึ่งจะสามารถต่อได้ สอง พอร์ต ผมใช้ bracket ตัวเมื่อกี้ก็เสียบตัวนี้ ตัวนี้ ก็สามารถใช้ได้ สี่ ช่องแล้วครับ ด้านนี้ที่เหลืออาจจะไปเสียบ ยู เอส บี ที่เป็นเคสด้านหน้าได้เลยนะครับ เป็น ยู เอส บี สอง ทีนี้ก็จะมี ยู เอส บี สาม มาด้วยนะครับ ยู เอส บี สามขีดสิบสอง เห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้านับดูดีๆ น่าจะเป็น ยี่สิบ pin มันจะหายไป pin หนึ่งก็เป็น สิบเก้า pin แต่ทั่วไปเขาจะเรียกว่า ยี่สิบ pin เบอร์หกนะครับ มันจะมีเลขให้ดูอยู่ หก อันนี้เป็น สิบสอง โอเค แล้วก็ถ้าอยากจะดูรายละเอียดก็ไปดูด้านล่างได้ครับ มันจะมีรายละเอียดของอุปกรณ์เยอะแยะ เดี๋ยวผมเปิดไล่ดูไปถึง ยู เอส บี นี่แรม ไล่ไปถึง ยู เอส บี เลย เมนวลของหลายๆค่ายก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่เราอยากจะรู้ว่าเรามีตำแหน่ง มีไหม ตำแหน่งที่จะเสียบพวกนี้มีไหม มีแค่ไหน ถ้ามีแค่พอร์ตเดียว เราอาจจะซื้อมาแค่เป็นรุ่นสองช่อง แล้วก็แจ็คเดียวนะครับ แต่ถ้ามีเยอะเราก็อาจจะซื้อสี่พอร์ต สองแจ็คนะครับ ใช้ให้คุ้มเลยว่างั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยซื้อมาต่อกัน แต่ผมมาใช้ ยู เอส บี เปลืองมาก ผมซื้อมาประจำเลยเพราะว่า ยู เอส บี เสียบเมื่อไหร่ก็เต็มเมื่อนั้น มีทั้งปรินเตอร์ มีทั้งสแกนเนอร์ มีอะไรโอ้ย หลายอย่าง sound card โอ้โห เปิดนานอะไรไม่เจออีก โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่เป็น ซี พี ยู fan อ่า นี่ไง ยู เอส บี สาม connector ครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สาม รุ่นแบบนี้นี่จะเป็นรุ่นที่ต่อเคสด้านหน้าได้นะครับ มันจะมีขนาดเท่ากับช่องของ ช่องของ Drive A ยุคก่อนนะครับ เท่ากัน มีหลายตัวก็สามารถใส่ได้กับไซส์ของ ดี วี ดี ROM เลยก็มีนะครับ คือเคสบางรุ่นสามารถมีต่อช่องออกไปด้านนอกด้านบนได้ ก็จะซื้อตรงนี้มาใส่ได้ แต่รุ่นใหม่ๆก็แปลกดี มันตัดพวกนี้ทิ้งไปเลย มันโล่งเลย มันไม่มีอะไรให้ใส่เลยก็มี แล้วแต่รุ่น แต่บางรุ่นก็ทำพอร์ตมาให้เลย แล้วก็มีสายให้เสียบเลย เช็คดูดีๆนะครับ ว่าคุณใช้เต็มไปหรือยัง กรณีนี้เป็น ยู เอส บี สาม นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง ยู เอส บี สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อ อ่า นี่ไม่ใช่ อ่า นี่ครับ ครับ นี่เจอแล้ว หก ครับ ยู เอส บี สอง ยู เอส บี ทู connector นะครับ มีอยู่สามช่องนะครับ ผมเรียกว่าสามช่องเนาะ สามเม็ด สามหน่วย สามารถใช้งานได้ ยู เอส บี ถึง หก ยู เอส บี สอง สามารถใช้ หก ช่องเลย เราก็จะมีหัวแจ็ค สาม หัวนะครับ แต่ที่เราไปดูหรือผมซื้อเนี่ยจะเป็นรุ่นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ สี่ช่อง สอง หัวนะครับ นี่ใช้กับตรงนี้ได้เลย เคสด้านหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ล็อกให้เรียบร้อย เอาสายมาเสียบตรงนี้เรียบร้อยจบ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนิดนึง ผมเขียนข้อมูลขั้นตอนสเต็ปเป็นไง โอเค เราหา manual ได้แล้ว เรารู้แล้วว่า เครื่องเรานั้นใช้เมนบอร์ดยี่ห้ออะไร เราก็ไปหามานะครับ เอกสารมาดู เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับ เป็นตัวอย่าง แล้วก็เช็คดูนะครับว่าเปิดเคสออกมาได้ก็เปิดเลยก็ดีครับ ว่าด้านในว่างไหม ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรว่างๆ โอ้เราก็ซื้อตรงนี้มาใส่ได้ครับผม ซื้อให้ถูกรุ่นนะครับ ยู เอส บี สอง เราจะใช้ 9 พิน ยู เอส บี สาม เราก็จะเป็น ยี่สิบ พิน ผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ มีคลิปเก่าผมทำเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอส บี สาม Bracket ไว้เหมือนกัน ผมจะทำลิงก์ไว้ให้ในใต้รายละเอียดของคลิปนี้ แต่คลิปนี้ผมจะมาดูเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอส บี สอง นะครับ สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ AliExpress ก็มีครับ eBay ก็มี แต่ว่าต้องรอการส่งจากจีน ซึ่ง AliExpress ตอนนี้ถ้าส่งฟรี มันจะรอเป็นเดือนนะครับ เดือนกว่า บางคนถึงขั้น สอง เดือนก็ให้ระวังไว้นิดนึง ผมแนะนำให้ซื้อจากทาง Shopee นะครับ คนจีนขายก็จริงแต่ว่าเขาส่งเร็วกว่าครับ เขาส่งอยู่ประมาณแค่ เจ็ด วันถึง สิบ วันก็มาถึงแล้วนะครับ ถูกด้วย ราคาไม่แพงนะครับ เทียบแล้วของ Shopee นี่ถูกกว่า โดยเฉพาะถ้าเราใช้คูปองส่งฟรีแล้วยิ่งยิ่งถูกเลย ถูกจริงๆ โอเค เดี๋ยวผม จะข้ามขั้นนะครับ ตัดคลิปไปที่การติดตั้ง ในตัวเคสคอมพิวเตอร์ที่อีกเครื่องหนึ่งผมจะทำตัวอย่างไว้ให้อีกเครื่องหนึ่งครับ มันคล้ายกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เมนบอร์ดอาจจะคนละตัวแต่ว่าเหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกัน หลังจากเราเสียบทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ผมได้ ไม่ใช่เกิดเมื่อกี้ ถ้าเราทำการติดตั้งเรียบร้อย เราก็เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มานะครับ แล้วก็ ลองเสียบ แฟลชไดรฟ์หรือ อุปกรณ์ ยู เอส บี อื่นๆนะครับ ลองเสียบดู ถ้ามันใช้งานได้ก็คือจบครับ อ่า นี่คือลิงก์ไปที่ คลิปเดิมนะครับ ที่ผมอ้างอิงอยู่นะครับ ผมอ้างอิงไปวิธีการทำ bracket ต่อแบบ ยู เอส บี สาม เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ pin คลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมี อีกคลิปหนึ่ง คือถ้าตัวเมนบอร์ดนั้นไม่มีช่องให้เสียบแล้ว ไม่ตัว ไม่มีตัวช่องอะไรให้เสียบแล้วเต็มหมดแล้ว สามารถซื้ออีกแบบหนึ่งมาได้ครับ เขาจะเรียกว่าเป็น อ่า อันนี้ภาษาอังกฤษนะ ยู เอส บี โฟร์ Port นะ สามจุดศูนย์ Port Expansion Card คือ มันจะมีช่อง ขาทองแดงทองแดงอยู่อะแล้วก็เสียบหลังเคสเหมือนกัน กดลงไปบนเมนบอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มแต่ก็ต้องทำการติดตั้ง driver ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมเคยเสนอไปแล้วนะครับ นำเสนอไปแล้วในคลิปนี้นะครับ การเพิ่ม ยู เอส บี สี่ Port พี ซี ไอ card ซื้อมาติดเพิ่มเองอะไรเงี้ย ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันจะแพงกว่า bracket ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ก็ทำงานได้ปกตินะครับ ครับผม หลังจากที่เราค้นหาข้อมูลของ manual ของตัวเมนบอร์ด รุ่นของเราแล้วนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นรุ่น ASRock Spartan ไอ้นี่เป็นเลขหนึ่งป่ะผม Spartan วันที่ ผมจะอ่านถูกไหม เอช แปดสิบเจ็ด Performance นะครับ เราก็จะรู้ว่า ยู เอส บี นั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี สอง ครับ พอร์ตเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ยู เอส บี สาม เอ่อ มองเห็นไหมครับ มันจะอยู่ข้างๆแรมครับ จะดูยากหน่อย อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น ยี่สิบ พินนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เก้า พิน ตรงนี้เป็น เก้า พินนะครับ ยู เอส บี ถ้ามองดีๆเนี่ย จะมองเห็นว่า ยู เอส บี หกขีดเจ็ด อะไรเงี้ย มีรหัสเขาอยู่นะครับ เราสามารถโหลดแมนนวลมาดูได้นะครับ ตามที่ผมทำให้ดูแล้ว หรือไม่ก็สามารถเปิดเคสขึ้นมาดูอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะเห็นเหมือนกันครับ ไฟอย่าเพิ่งดับสิ โอเค ทีนี้อันเก่านะครับ ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี สาม นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกลางบอร์ดเหมือนกัน แต่ก็จะมี ยี่สิบ ยี่สิบ pin นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ยี่สิบ pin จะมี pin ข้างหนึ่งหายไปนะครับ ก็จะเสียบช่วงนี้ได้พอดีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ของเราตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สอง สี่ช่องนะครับ สองช่องก็จะใช้ ขั้วหนึ่งขั้วนะครับ แจ็คตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น 9Pin ก็จะมีช่องหนึ่งตันไปนะครับ เห็นไหมครับ ขามันจะหายไป จริงๆใช้แค่แปด แปดเส้นเท่านั้นแหละ ยู เอส บี เส้นหนึ่ง พอร์ตหนึ่งเนี่ย ก็จะใช้สายไฟสี่เส้น แดงขาวเขียวดำนะครับ สองฝั่ง ต่อนะครับ ขอต่อนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ช่องนะครับ แล้วก็ใช้ ยู เอส บี 9Pin อยู่ สอง สองตัวนะครับ สองแจ็ค บังเอิญว่ามีแจ็คเก่าอยู่นะครับ แต่ผมขอเสียบ ลองให้ดูนะครับ วิธีการติดตั้งก็ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ด้านหลังเคสก็จะประมาณนี้ เราก็ เกาะ ช่องไหนก็แล้วแต่ที่ว่างนะครับ แล้วก็มีน็อต อ่าผมเรียกผิดแล้ว เขาต้องเรียกว่าสกรูนะ สกรูก็ขันให้มันแน่น อ่าแน่นแน่นพอสมควรนะครับ พอเกาะแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะดีอยู่อย่างก็คือ มีพอร์ต ยู เอส บี สองถึงสอง นะครับ คู่หนึ่งนะครับ สี่พอร์ต แจ็คมีอยู่คู่หนึ่ง ดูตำแหน่งที่เป็น ช่องที่มันทึบนะครับ แล้วก็เสียบเลยครับ มันจะมีขาที่แหว่งอยู่พอดี กดลงไป เสร็จแล้วครับ อ่ามองเห็นเปล่า น่าจะเห็นนะ เนี่ย ผมดึงมานะ เนี่ย จะมีขาอยู่ขาหนึ่งหายไปนะครับ ขาแหว่ง ช่วงตรงนี้ก็จะเป็นขาทึบแหว่งเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ทึบเหมือนกัน เราก็หมุนปุ๊บ มันจะพอดีเลย กดลงไป ค่อยๆกดช้าๆนะครับ เดี๋ยวขาจะหัก ถ้าไม่ตรง เรียบร้อยนะครับ เส้นหนึ่ง ถ้ามีพอร์ต ยู เอส บี เหลืออีกช่องหนึ่ง ก็จัดการเลย แต่ถ้าหมดแล้วก็อาจจะได้แค่สองนะครับ เส้นนี้ก็นำพาไปถึง ด้านหลัง พอร์ตด้านล่างนะครับ ด้านหลังสอง สองช่อง อีกสองช่องก็จะไม่ได้ใช้นะครับ กรณีนี้ แต่ถ้ามีก็ให้เสียบไปเหมือนกันนะครับ จริงๆมันมีตรงนี้แหละ แต่บังเอิญว่าตรงนี้ผมต่อไปด้านหน้าแล้ว ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี พอร์ตเวอร์ชันสองเหมือนกันนะครับ มันต่อไปด้านหน้าแล้วนะครับ ด้านหน้า ถ้าไม่เอาด้านหน้าดึงออกมาปุ๊บ ตัวนี้เสียบได้นะครับ ก็จะสามารถใช้อีกสองช่องที่เหลือตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ ส่วนเวอร์ชันสาม ก็ลักษณะเดียวกันเลย แต่ตรงนี้มันจะยุ่งยากนิดนึง สายของตัว power ของ hard disk อ่ะมันเกะกะ เดี๋ยวผมจะพยายามเสียบให้ดู นี่คือ ยี่สิบ pin ค่อยๆเสียบช้าๆนะครับ ขาบางทีมันอ่อนแอนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปฝืนมันทีเดียวบางทีมันฝืด โอเค นี่เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์ลองเสียบดูนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวก hard disk external ก็ได้ ถ้าเสียบปุ๊บ แล้วมันวิ่งไดรฟ์ขึ้นมาเนี่ย มันมองเห็นไดรฟ์ก็คือจบแล้ว ก็ลองทดสอบให้ครบทั้ง สี่ ช่องนะครับ มี สี่ ช่องก็ทดสอบทีละช่อง เพื่อความชัวร์นะครับว่าทุกเส้นมันใช้งานได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเมนบอร์ดบางตัวเนี่ยเป็นรุ่นเก่าเนี่ย ทุกอย่างมันดีหมดเลย แต่ ยู เอส บี พวกนี้มันจะเสียมันก็เป็นไปได้ หรือเราเสียบแล้วขามันสลับด้านกัน หรือขามันหักอะไรเงี้ยต้องดึงขึ้นมาตรวจสอบดูนะครับ ถ้ามีปัญหา ครับผมก็การติดตั้งก็แค่นี้เองครับ ค่อนข้างง่ายมากเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนำ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ เสียบเข้าไปในช่องของ ยู เอส บี Port ทั้ง สี่ ช่องแล้วนะครับ กับเคสคอมพิวเตอร์ของเราด้านหลัง มันก็จะทำงานตามปกติขึ้นเป็นชื่อไดรฟ์ตามที่เราเสียบนะครับ ขึ้นมาทุกอันแสดงว่าถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็ไปเช็คดูนะครับว่าสายเราเสียบผิดด้านไหม เสียบแล้วหลวมไหม หรือว่า ยู เอส บี Port ของเราเสียไหมที่เมนบอร์ดนะครับ อาจจะเป็นไปได้ ก็พูดถึงคลิปเก่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่ม ยู เอส บี Port ของคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนั้น ก็จะมีอีก สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือ คล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่เป็นเสียบกลางบอร์ดเหมือนกันอย่างนี้ แต่มันจะเป็นจาก เก้า pin เนี่ยกลายเป็น ยี่สิบ pin ของตัว ยู เอส บี สาม นะครับ คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆแบบนี้เลย แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ความเร็วสูงกว่า อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ก็จะมีขาของมันเป็นสีทองทองกดลงไปในตัวเมนบอร์ดอีกทีนึงนะครับ ราคาตัวนั้นจะสูงกว่านะครับ แล้วก็ต้องลง driver ให้กับตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วย ก็จะทำให้ตัว Windows นั้นรู้จักกับการ์ดชนิดใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มตัว ยู เอส บี Port เวอร์ชันสาม ได้อีก สี่ ช่องนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ตรงรายละเอียดนะครับสำหรับคลิปเดิมที่คล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะการเพิ่ม ยู เอส บี Port ให้กับคอมพิวเตอร์ของเราสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผม TaonoiNarak จากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ